หลวงพ่อเองก็เคยนะอยู่ในป่าองค์เดียวเนี่ยแหละอยู่ในป่ากลางป่ากลางดงเนี่ยเสียงหมีเสียงเสียงเสืออะไรอะไรแว่วๆมาเนี่ยหมีมันมาตะตะกุยตะกุยไอ้กระต๊อบที่ที่พักในกลางคืนเนี่ยร่องรอยมันเนี่ย ขนาดนั้นเนี่ยเดินจงกรมโอ้ยมันคิดปรุงไปเดี๋ยวให้มันอยู่กับพุทโธพุทโธเพื่อมันสงบมันดิ้น ไม่รู้ว่า นรกจกเปรตอะไรต่ออะไรมันเอามาปรุงเอามาคิด ได้หมด เรื่องผ่านเหตุการณ์ผ่านมาแต่ยุคสมัยไหนมันก็ยกมาคิดเหมือนกับเหมือนกับเหมือนเรื่องราวมันเพิ่งเกิดมาเกิดมาแป๊บๆเหมือนนี่แหละ ทั้งๆที่มันผ่านมาซะจนโอ้ย แต่มันก็เอามาคิดเหมือนกับชัดเจนเหมือนกับมันเพิ่งเกิดผ่านไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เอาที่ เอาถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเอาเราก็เราก็เด็ดเด็ดเดี่ยวเหมือนกันนะเอาถ้ามันไม่หยุดคิดเราก็ไม่หยุดเดินจงกรมเหมือนกัน จะมีภัยอันตรายมารอบตัวเราจะมีเสือสางนางไม้อะไรมากันเหรอเราก็จะไม่หยุดเดินจงกรมถ้ามันไม่หยุดคิด เดินเอาจนกระทั่งนู่นแหละ เวลาถือผ้าคลองเป็นเกณฑ์น่ะหรือไป ฟ้าสว่างฟ้าฟ้าเปิดฟ้าสว่างนี่แหละเป็นเกณฑ์ พอไปไปมามาโอ้ย วันที่เราแพ้มันมันกวนเราเหมือนกับความทุกข์ทั้งโลกมันมาอยู่ที่เราคนเดียว มันมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ เหมือนถ้าเราตายไปเดี๋ยวนี้เราก็ยังยังยังจะสุขกว่าดิ มันเหมือนกับโอ้ย ไฟทั้งโลกมันมาอยู่สมอยู่ในหัวจิตหัวใจดวงเดียวเนี่ยนะ ความทุกข์ทั้งโลกมันมันอยู่มันอยู่ที่เราคนเดียวเท่านั้นน่ะ มันไม่ยอมเราเราก็ไม่ยอมเราก็ไม่ยอมออกจากทางจงกรมเหมือนกัน ฟาดแต่มันจนกระทั่งสว่าง พอสว่างเอ้ามันมันเอ้าเราเดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ยเวลาไปบิณฑบาตไปบิณฑบาตฉันเสร็จแล้วเอาเป็นต่อ เราเราตั้งจิตไว้อย่างนั้นแต่พอมันพอถึงสว่างแล้ว ถึงแม้จิตมันไม่สงบแต่เราก็มีความภูมิใจขึ้นมาสักหน่อยนะเออเราก็ตั้งแต่เรารักษาตามสัจจะของเราได้เออเราด้วยขันติบารมีของเราเรามีขันติมีความอดทน เราตั้งจิตตั้งใจว่าเอาถ้ามันไม่สงบเราก็ไม่หยุดเดินจงกรม เอาเอาสว่างเป็นเกณฑ์เราก็เดินถึงสว่างจนได้เหมือนกัน เราถึงแม้จิตมันไม่สงบแต่เราก็ได้ มีความภูมิใจในขันติบารมีของเราแหละว่าเราก็มีความอดทนได้เหมือนกัน พอไปบิณฑบาตมาฉันเสร็จแล้วเอาต่อ เราไม่ยอมมัน พอไม่ยอมมันจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมันก็ยอมเราเนี่ยแหละ ถ้าเรายอมมันยอมมันวันไหนก็ยอมมันมันก็รู้ว่าเราไม่เอาจริงเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ยอมมันยอมมันไม่ก็ก่อกวนเราเรื่อยนะเอาความคิดปรุงแต่งเอาความฟุ้งซ่านหงุดหงิดเอาด้วยเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องอดีตเรื่องอนาคตมาปรุงแต่งมาหลอกเราไปเรื่อยเรื่อยแต่ถ้าเราเอาจริงเอาจังขึ้นไปเนี่ยเราไม่ยอมมันถึงวันที่สุดมันก็มันรู้ว่าเราไม่ยอมมันมันก็ยอมเราเองแหละนะ พอยอมพอมันยอมเราเท่านั้นแหละอารมณ์เรื่องราวความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลายมันหายไปหมดเลย จิตมันอยู่กับพุทโธ พุทโธพุทโธพุทโธได้อย่างละเอียดยิบเข้าไป ความสว่างสวายความเบิกบานความร่มเย็น เข้ามาเข้ามารวมอยู่ในจิตในใจตรงนี้เห็นชัดเจนเลยโอ้ยความสุขทั้งหลายมันอยู่ที่ตรงนี้เองเนี่ย